อยากจะพูดถึงเรื่องไวรัสยุคใหม่ท่านอย่ากลัวมากนักเลยมันรักษาได้เพียงแต่ว่ามันแพร่เชื้อเร็วแล้วไวรัสตัวนี้ถามว่ามันอันตรายไหมถ้ามันเข้าสู่ร่างกายเราไหมมันไม่อันตรายอะไรเลยมันอยู่ของมันถ้าร่างกายเราแข็งแรงมันก็ทำอะไรเราไม่ได้จะให้โทษก็ต่อเมื่อร่างกายเราอ่อนแอ
ร่างกายเราอ่อนแอค่ะ
แล้วอ่อนแอเป็นยังไงรู้เปล่าคนที่รับเชื้อเริ่มแรกถ้าร่างกายเราอ่อนแอมันจะทำให้เราเนี่ยเพลียเพลียพลอยพลอยมีไข้อ่อนๆปวดหัวนิดๆมึนๆหน่อยเมื่อยตึงร่างกายแล้วก็ต่อไปก็จะมีน้ำมูกไหล
ค่ะ
คัดจมูกที่รับกลิ่นก็จะเสียไปแล้วก็จะเกิดเสมหะหรือเสลดในปอดทำให้เราเหนื่อยลงทำให้เราไอขึ้นแล้วที่อันตรายที่สุดอะไรรู้เปล่าก็โรคปอดนี่ครับนั่นน่ะอันตรายแล้วเราต้องป้องกันป้องกันวิธีเสริมร่างกายให้แข็งแรงไอ้กระชายขาวเราเนี่ยมันต่อต้านไวรัสได้จริงอันนี้เป็นคำยืนยันจากมหาวิทยาลัยนะวิจัยออกมาแล้วได้ผลกระชายตัวนี้มันช่วยออกมาอยู่แล้วแต่เราต้องมีส่วนผสมขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งผสมกับไอ้กระชายขาวเนี่ยให้มันออกฤทธิ์เพราะฉะนั้นใครที่เป็นไวรัสอยู่แล้วเกิดมีโรคแทรกขึ้นมาตามที่ผมกล่าวไปแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านใช้โคยูวันกล่องเดียวดีขึ้นเยอะสามสี่กล่องฮะอาการโรคแทรกหายไปผมไม่ได้บอกว่าของผมรักษาไวรัสได้นะผมไม่กล้าพูดครับถึงจะได้ผมก็ไม่กล้าพูด
ค่ะ
แต่ว่าผมสามารถสร้างสมุนไพรต่อต้านโรคที่เกิดจากไวรัสได้ใครเห็นโคยูวันโคยูวันจำไว้เลยโคยูวันโคยูวันช่วยชีวิตท่านได้ครับโคยูวันไม่รักษาโรคแต่ทำให้ท่านแข็งแรงนี่คือโคยูวันคนที่กินเหล้าอ่ะแล้วก็ติดเหล้าอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสูบบุหรี่อ่ะ
ค่ะ
มีเสมหะเยอะอ่ะหายใจไม่คล่องมีน้ำมูกอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาการเหม็นเหล้าเหม็นบุหรี่นะครับอาการเมาอาการมึนนะจะให้มันดีขึ้นได้เนี่ยโดยเฉพาะของกินบุหรี่กินเหล้าเนี่ย
ค่ะ
กินสมุนไพรแล้วมันหายไปเนี่ยไม่มีในโลกนะครับโรคพระอังคารก็ไม่มีนะไม่มี
ค่ะ
สมุนไพรประเภทนี้นะครับแต่ไอ้แก่เนี่ยมีครับกินแล้วเวลาท่านกินเหล้าอ่ะกินบุหรี่กินเหล้าเกลี้ยงบอกง่ายๆเป็นเสน่ห์ของตัวเองท่านจำไว้หมอเส็งพูดอย่างนี้ไม่ดีเอามาคืนหมอเส็ง